สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็ มาทำอาหารเพื่อสุขภาพกันนะครับ ฟักทองผัดไข่นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้ สรรพคุณของ ฟักทองอยู่แล้วนะครับ มาช่วยบำรุง ร่างกายบำรุงสายตา แล้วก็ไข่เราก็รู้กันอยู่แล้ว กระเทียม น้ำมันมะกอก ก็ซึ่งเหมาะกับกับสำหรับคนที่ รักษาสุขภาพนะ ไม่อยากอ้วน ไม่อยาก มีไขมัน มี น้ำตาลในเลือดเยอะก็ นี่ครับ เมนูวันนี้เหมาะมากครับ นอกจากจะไม่อ้วน แล้วก็ ยังบำรุงเลือด บำรุงสายตา ก็ดูส่วน ประกอบนะครับ แล้วก็ วิธีทำของเราก็จะมีต่อไปครับ ง่ายๆครับทำกินง่ายๆที่บ้าน แต่รักษาสุขภาพได้ดีมาก ไข่ไก่ทุกคนก็รู้ว่า สรรพคุณเยอะ โปรตีนดีเยอะ ช่วยบำรุงสมองบำรุงหัวใจ ทั้งน้ำมันมะกอกฟักทอง อ่ะดูวิธีทำกันต่อเลยครับ พอตั้งน้ำมัน เดือดหน่อยแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดกับน้ำมัน ผัด พอหอมก็ เนี่ยไฟเราก็ดูไฟปานกลางนะครับ อยู่ที่อยู่ที่ความชำนาญของเราด้วย ถ้าถ้าเราคล่องหน่อยเราก็จะ เล่นไฟแรงได้ ถ้าเรายังใหม่ๆแล้วก็ หัดทำก็ต้องไฟอ่อนๆไปก่อน อพอผัดกระเทียมพอหอม กระเทียมให้สุกหอม ได้กลิ่น จากนั้นเราก็ลง ฟักทองไปเลยครับ แล้วก็ผัด ไปเรื่อยๆ ผัดผัดฟักทองกับกระเทียม ผัดไปเรื่อยๆหรือเราอยากจะให้มันสุกไวก็ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็หาฝามาปิด ครอบไว้ สักสามนาทีห้านาทีแล้วเปิดดูครับ ก็จะสุกเร็วขึ้น อตอนนี้ผัดเปิดได้เห็นเลยครับ แต่ใช้เวลานานหน่อย เมนูวันนี้เพื่อสุขภาพแน่นอนครับ เพราะทุกอย่างส่วนประกอบทุกอย่าง ล้วนดีแต่สุขภาพทั้งนั้นเลย เราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่าความหวานจากฟักทองก็มีอยู่แล้ว ก็จะมีเกลือกับ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ความหวานก็เอาจากฟักทอง แล้วก็ไข่ก็มี โปรตีน ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว น้ำมันมะกอกก็ช่วย หลายๆอย่าง บำรุงร่างกาย เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดไป จนฟักทองสุกนั่นแหละจนฟักทองสุก ถ้าใครชอบเละก็ให้ ผัดนานหน่อย แต่ถ้ามีฝาปิดเอาน้ำลงนิดๆฝาปิดแล้วก็ครอบไปมันก็จะสุกไว ครับ อ่าแล้วก็ผัดอ่าพอมันเดือดพอมันเปื่อยมันสุกได้ที่ หลังจากนี้เราก็จะเริ่ม ใส่รสชาตินะครับเอาลงเกลือไปนิดหน่อย ถ้า คนจะชอบเติมรสเติมคนอร์เติม ชูรสก็แล้วแต่ครับได้นิดหน่อยเหมือนกันเพื่อเวลาเรากินข้าวมันจะได้อร่อยอันนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาว ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ ป้องกันหลอดเลือดสมองป้องกันโรคหัวใจ จากนั้นเราก็ผัดพอได้ที่ พอรู้ว่า สุกได้ที่แล้วก็ ลงไข่ได้เลยครับ ไข่ที่เราตีให้มัน เข้ากันแล้วก็ลงไข่ไปเลย ก็ ใช้ตะหลิวคนนิดหน่อย เพื่อให้ไข่มันสุกไม่ให้ไหม้ก้นกระทะ ครับ นี่ครับนี่ก็ได้ที่แล้วครับ อันนี้เราก็ ลงใบโหระพาลงไป เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ระบบ หมุนเวียนของเลือดลม ในลำไส้ของเราครับ ใบโหระพา ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของ ไทยเราเหมือนกัน จากนั้นก็ผัดพอ โหระพา ยุบก็ปิดไฟใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะลงเป็นพริกไทยเลยก็ได้ครับ หรือเราจะตักใส่จานแล้วค่อย โรยพริกไทยทีหลังก็ได้ เหมาะมากครับกับ คนแก่หรือว่าเด็กๆ ดีต่อสุขภาพกับทุกคนเลยครับ เป็น กินข้าวตอนเช้าให้เด็ก ก่อนไปโรงเรียนหรือจะทำกับข้าวห่อไปกินที่ทำงาน เหมาะครับกินยังไงก็ไม่อ้วน ดีต่อสุขภาพครับ ทุกคนรู้ รู้รู้กันอยู่แล้วว่าไข่ฟักทองน้ำมันมะกอก ดีต่อสุขภาพยังไง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมก็คอยติดตามเมนูใหม่ คราวหน้านะครับ ก็จะมานำ เสนอให้ ทุกๆคนได้ รับชมต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ